โรงพยาบาลกรุงเทพเปิดตัว Precision Medicine การแพทย์แม่นยำกับบทบาทของยีนเพื่อสุขภาพในทุกช่วงเวลาของชีวิต ณ ห้องประชุมชั้น เจ็ด อาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลกรุงเทพ ภายในงานมีการร่วมพูดคุยถึงรูปแบบการให้บริการ Precision Medicine การแพทย์แม่นยำโดยแพทย์หญิงเมธินีไหมแพง ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มหนึ่ง และผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพนอกจากนี้ยังมีแพทย์ผู้ชำนาญการในแต่ละสาขามาร่วมพูดคุย Precision Medicine กับความสำคัญของสุขภาพในหัวข้อต่างๆดังนี้ เพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์และการวางแผนครอบครัวเพิ่มความมั่นใจให้สุขภาพลูกน้อยในครรภ์โดยนายแพทย์ประภากรมิ่งมิตรพัฒนกุล การป้องกันและตรวจพันธุกรรมความเสี่ยงโรคหัวใจ โดยนายแพทย์อภิชัยคงพัฒนโยธิน บทบาทของ Precision Medicine การแพทย์แม่นยำกับการวางแผนการรักษามะเร็ง โดยศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงสุดสวัสดิ์ เลาหวินิต ตรวจประเมินไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรค โดยนายแพทย์ชัยรัตน์ศรีพิรม และ pharmacogenomic เลือกยาให้ตรงยีน เพิ่มประสิทธิภาพมั่นใจความปลอดภัย โดยแพทย์หญิงพัทธิยาจันทรทรัพย์ เภสัชกรและแขกรับเชิญพิเศษ คุณเตสัตวัฒน์เศรษฐกร และแจ็คกี้แพรวไพลินภรรยา มาร่วมเผยการดูแลสุขภาพในช่วงตั้งครรภ์ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าโรงพยาบาลกรุงเทพอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะคะ และสุขภาพดีเนี่ยสามารถได้ทุกคนสามารถมีสุขภาพดี ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีโรคประจำตัวหรือเป็นคนปกติค่ะ การแพทย์แม่นยำหรือว่า Precision Medicine เนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่า Personalized Medicine ซึ่งเป็นการ มีสามปัจจัยร่วมกันใหญ่ๆนะคะปัจจัยแรกก็คือเรื่องของการรู้ข้อมูลรหัสพันธุกรรมหรือว่าการ เจเนติก ตรวจยีนของเรานี่เองถัดมาก็คือสิ่งแวดล้อม และประเด็นที่สามปัจจัยที่สามก็คือลักษณะการใช้ชีวิตของเรา ในการ แนวทางของโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะเนื่องจากเราจะนำเสนอ ที่ใหม่และสิ่งที่ดีให้กับทั้งผู้รับบริการแล้วก็คนไข้ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลกรุงเทพ เราก็เลยนำเสนอ Genetic Testing เพื่อที่จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ทุกคนทราบรหัสทางพันธุกรรมเพื่อที่จะรู้ว่าเราเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆมากน้อยแค่ไหนเราจะได้ใช้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาดูแลตัวเองด้วยการว่าจะเป็น พฤติกรรมในการ ดำเนินชีวิตของเราหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆแต่ในกรณีที่เราเป็นโรคแล้วมารับการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพ แล้วโรคนั้นๆเนี่ย สามารถที่จะทำนายพยากรณ์โรค หรือว่า ดูว่าเราควรจะใช้ยาชนิดใดที่จะเหมาะสมกับการรักษาโรคของเรา อันนี้การใช้ genetic testing ก็มีส่วนที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นการปรับยาขนาดให้เหมาะสมหรือว่าเลือกชนิดของยา ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ภาพกว้างๆของการใช้ Precision Medicine หรือว่า personalized medicine ในการดูแลรักษาคนไข้ค่ะ
มีข้อบ่ง
รวมถึงการดูแลสุขภาพทั่วไปด้วย
มีข้อบ่งชี้ในการใช้ไหมคะว่าควรจะใช้กับคนกลุ่มไหนเป็นพิเศษแบบเนี้ย
ถ้ายังไงให้คุณหมอแต่ละด้านตอบเสริมดีไหมคะ ค่ะ
ก็จริงๆในเรื่องของของส่วนของหมอเองจะดูในเรื่องของการตรวจสุขภาพทั่วไปอะนะครับก็ในเรื่องของ genetic testing เนี่ยก็จริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้มีกำหนดอายุว่าว่าจะต้องตรวจเมื่อไหร่คือตรวจตอนไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นแนวทางในการที่เราจะดูแลตัวเองได้ได้ถูกต้องเนาะเช่นสมมติว่าเราอายุ สามสิบ เราอาจจะอยากรู้ว่าเรามีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่าเพื่อจะได้ดูว่าเราควรปรับปรุงตัวเองยังไงครับก็สามารถตรวจ genetic testing เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราควรไปปรับตัวยังไง นะครับแต่ในเด็กมากๆหรือในผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเราก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำให้ตรวจเนื่องจากการตรวจข้อมูลพันธุกรรมเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนและอาจจะต้องใช้การยินยอม จากผู้ที่มีบรรลุนิติภาวะก่อนเนี่ยครับ
เดี๋ยวให้ข้อมูลท่านอื่นตรวจดีกว่าค่ะ สมมุติว่าถ้าจะเป็นด้าน สูนะคะ สูติ นรีเวชขอเป็นด้านนั้นก่อนค่ะ
ค่ะคุณหมอคะ
ครับเอ่อการดูแลเนี่ยก็ดูแลได้ตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์แล้วก็ระหว่างที่ตั้งครรภ์แล้วนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีในการตรวจโครโมโซมตรวจยีนเนี่ยเราก็สามารถมีบริการทั้งสองอย่าง เอ่อมันจะช่วยในเรื่องของการวางแผนการรักษาแล้วก็วางแผนชีวิตด้วยเหมือนกัน นะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นเรื่องของการตรวจโครโมโซมของเด็กในครรภ์หรือว่าเป็นการตรวจตัวอ่อน ว่ามีโครโมโซมปกติหรือว่ามียีนที่เป็นโรคหรือเปล่าในตัวอ่อนนะครับก่อนที่จะตั้งครรภ์ ดังนั้นตรงนี้ทางโรงพยาบาลกรุงเทพก็พร้อมที่จะดูแลทั้งในสองมิตินี้นะครับ
คือทางทางด้านมะเร็งอะนะคะ ก็คงไม่มีโปรแกรมที่จะตรวจว่าใคร ใครใครจะเป็นมะเร็งหรืออะไรเนี่ย แต่ส่วนใหญ่เราจะมาใช้ในสำหรับคนผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งแล้ว นะคะ ก็คือการที่เราตรวจชิ้นเนื้อของมะเร็งเนี่ย เอามาดูว่ามี มียีนที่ผิดปกติ ยีนกลายพันธุ์ยังไงบ้าง ซึ่งยีนกลายพันธุ์บางตัวเนี่ยก็จะเป็นเป้า สำหรับการที่จะจะใช้ยาที่ เราเรียกว่ายามุ่งเป้าพวก targeted therapy นะคะ หรือว่าทางพวกนี้เป็นเป็นยามุ่งเป้า ซึ่งก็จะมีประโยชน์สำหรับผู้ป่วย เพราะว่าสามารถที่จะรักษาได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ประสิทธิภาพดีขึ้น ผลข้างเคียงน้อยกว่ายาทั่วๆไป นะคะ ที่ในการรักษามะเร็งถ้าเราไม่ทราบเป้าค่ะ
ในใน ในแง่ของโรคหัวใจก็จะมีคนไข้อยู่สองกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งที่เป็นโรคแล้วซึ่งเรารู้ว่าโรคนี้มันมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรม อย่างเช่นโรคที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตอย่างกระทันหัน หรือว่าโรคไหลตายหรือว่า โรคกล้ามเนื้อหัวใจบางโรคนะครับ อันนี้เราก็เป็นการตรวจเพื่อวินิจฉัย ก็ ก็ก็สามารถจะตรวจได้เมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อมีการวินิจฉัยว่าเป็นโรคจากแพทย์นะครับ อันที่สองก็คือการตรวจเพื่อหาความเสี่ยงในการว่าจะเป็นโรค อันนี้ก็จะเป็นโรคหัวใจส่วนใหญ่ที่เราเจอกัน อย่างเช่นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ความดันสูง ไขมันสูง อันนี้ก็ตรวจได้ทุกอายุเลย เพราะว่าพันธุกรรมก็จะเหมือนกันนะครับ ใครควรจะตรวจบ้างก็คนที่สนใจ ผู้ที่มีความเสี่ยงหรือว่าผู้ที่คิดว่าเออ อยากจะ รู้ว่าโอกาสที่จะเป็นโรคเหล่านี้มีมากน้อยแค่ไหน
ในทางของเภสัชพันธุศาสตร์นะคะก็คือเหมือนสองกลุ่มเหมือนกันก็คือคนที่จำเป็นจะต้องใช้ยาแล้วก็จะต้องตรวจเพื่อตอบสนองกับยาหรือเปล่าหรือกินยาแล้วจะเกิดอันตรายหรือเปล่าหรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนไข้ที่ไม่เคยยังสุขภาพดียังไม่เคยทานยาเลยตรวจไว้ก่อนเพื่อเป็นข้อมูลว่าในอนาคตเมื่อเราจะต้องใช้ยาไม่ว่าตัวไหนตัวหนึ่งก็ตามเนี่ยเรามีข้อมูลสำรองไว้ก่อนว่าเราจะใช้ยาตัวนี้ได้ไหมยาตัวไหนเหมาะสมค่ะ
ได้รับอะไรจากการที่มาตรวจ ตัวนี้ครับผม
ค่ะ ก็เรียนว่าถ้าสนใจนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะมาตรวจข้อมูลทางพันธุกรรมได้ ก็มีคนเคยพูดให้ฟังว่า ถ้าเราชอบที่จะไปดูหมอดูหรือดูดวงเนี่ย การมาตรวจข้อมูลทางพันธุกรรมก็จะแม่นยำกว่า เพราะนั่นเป็นสิ่งซึ่งติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิด แต่ข้อมูลที่ได้เนี้ยก็จะเป็นข้อมูลกว้างๆว่าเรามีโอกาสมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคทั่วๆไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ รวมถึงว่าอาจจะบอกด้วยว่าเราควรจะใช้ชีวิตอย่างไร ต้องระมัดระวังอะไร ในกรณีซึ่งเรามีความเสี่ยงเป็นโรคทางพันธุกรรมบางโรค นั้นจะกำหนดชีวิตของเราได้ หลายคนก็เลยบอกว่าดีกว่าไปดูหมอดูนะคะ ส่วนคนที่มีโรคแล้ว ก็อันเนี้ยก็จะเฉพาะเจาะจงยิ่งขึ้น เพราะว่าสามารถที่จะทำนายโรค บอกว่าจะเลือกการรักษาอย่างไร แล้วก็แม่นยำ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยจะไม่เหมือนอดีต ซึ่งอดีตเนี่ยเรารักษาโรคเนี่ยโดยการรักษาเหมือนเหมือนกันทุกคน บางคนก็จะได้ผลบ้าง บางคนก็ไม่ได้ผล แต่ปัจจุบันสามารถเลือกการรักษาที่เฉพาะเจาะจง แล้วก็ตรงเลือกให้ได้ผลรวมถึงว่าจะมีข้อแทรกซ้อนน้อยต่างๆเหล่านี้ด้วย เพียงแต่อยากจะให้มาขอคำแนะนำคุณหมอก่อนว่าจะตรวจแบบไหนนะคะ ถ้าแบบตรวจทั่วไปอันนี้ก็ได้เลยค่ะ แต่ข้อมูลมันก็จะเป็นภาพกว้าง แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นโรคแล้ว แนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางนะคะ ก็จะได้รับการตรวจที่แม่นยำ ก็เป็น personalized หรือ precision medicine ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
สำหรับคนสำหรับคนที่สนใจครับสอบถามหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรที่ไหนยังไงเอ่ย
ได้ที่เว็บไซต์ของโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นข้อมูลทั่วไปก็มาที่ Health Design Center นะคะ เพื่อที่จะรับการตรวจสุขภาพ ให้ทุกคนมีสุขภาพดีไปด้วยกัน โรงพยาบาลกรุงเทพอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีค่ะ
โอ
เป็นไงบ้างครับพี่เตวันนี้พาคุณภรรยามาออกงาน
ก็จริงๆแล้วต้องเรียกว่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าอีก
อืม
สอง เดือนนะครับก็จะได้เป็นเรียกว่าคุณพ่อแบบ Official นะครับตอนนี้ก็เป็นนะแต่ยังอยู่ในท้องนะฮะ
เออ อ่า
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือว่าเราเราดีใจ
อืม
อย่างแรกคือหนึ่งที่โรงพยาบาลกรุงเทพให้สำคัญ ให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพ เพราะเราก็ฝากครรภ์ที่นี่ด้วย
อืม อืม
เราเป็นเขาเรียกว่าเราเป็นผู้ใช้บริการจริงนะฮะ
อืม
นะเราเราตรวจสุขภาพที่นี่ฝากครรภ์ที่นี่แล้วก็คลอดที่นี่นะครับ สิ่งที่เห็นวันนี้คือว่าเอ้ย ในฐานะผู้ปกครองเนี่ย
ครับ
เราได้เตรียมการเป็นผู้ปกครองที่ดีด้านสุขภาพแค่ไหน
อืม
นะพอฟังวันนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหผมยังมีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงเลย
อืม
เพราะว่ามันมีเขาเรียกความเสี่ยงในหลาย ๆด้านที่ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดีพอ
อืม ไม่ดี
อืม
ทีนี้ตัวช่วยก็คือทำให้เราได้เห็นว่าถ้ามีการตรวจยีนเนี่ย
อืม
เราจะรู้ความเสี่ยงด้านไหนที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
อืม
ของภรรยาฟังวันนี้เขาก็แบบ พี่เต๊
อ่า
ฝั่งคุณตา
อ่า
มะเร็งสิบเอ็ดคน
นี่อืม
เขาก็มานั่งคิดว่าแล้วความเสี่ยงของเขาเป็นยังไง แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ในการตรวจยีนก็เป็นหนึ่งคำเป็นหนึ่งในคำตอบที่ทำให้
อืม
อืม
เราเตรียมตัวได้ดียิ่งขึ้น ก็คุยกันว่าถ้าตรวจแล้วมีความเสี่ยงสูง แล้วก็เตรียมชีวิตก็แค่นั้นเองว่าเอ้ยเราระมัดระวัง
อืม
อย่างน้อยก็จะได้หา
มากขึ้นนะ
อืม
วิธีป้องกันนะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย มีอะไรช่วยเหลือคะ
ผมมาตรวจสุขภาพประจำปีครับ
โรงพยาบาลเรามีบริการตรวจยีน Genetic Testing ด้วยนะคะ
ยีน เอาไม่ไม่เอาอะครับเอาเอาปกติอะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวพยาบาลดูแลให้นะคะ
ครับ
เฮ้ยลุงเป็นใครนะ
การตรวจยีนก็เหมือนการช่วยทำนายอนาคตจากรหัสพันธุกรรม นายควรตรวจซะ
เฮ้ยพูดอะไรหัวเจ้าเนี่ยมันไป เฮ้ย
ตรวจวันนี้
เฮ้ย
ไม่งั้นในอนาคตนายอาจจะต้องเสียใจ
ไป ไม่อะตรวจเพื่อ
ก็เพื่อช่วยประเมินความเสี่ยงก่อนเกิดโรคไงโรคหัวใจ โรคทางพันธุกรรมโรคที่เจอยากๆและมะเร็งบางชนิดก็ตรวจได้
ไอ้ลุงเคยได้ยินไหมถ้าไม่ตรวจก็ไม่ป่วย
จะหนีพ้นนะ เวลาโดนโลกถามหาไม่อยากเจอก็ต้องเจอนี่ถ้าตรวจยีนแพ้ยาได้ด้วยแล้วถ้าวันไหนมีเมีย
ไม่มีเมีย
แค่จะบอกว่าให้พาเมียมาตรวจความผิดปกติโครโมโซมของลูกในท้องก็ได้โว้ย
โอ้ยวุ่นวาย เยอะ เฮ้ย
โอ้ย ใครวุ่นวายก่อนวะ ก็แค่เจาะเลือดหรือไม่ก็เยื่อบุกระพุ้งแก้มหรือไม่น้ำลายเรานี่แหละไปตรวจก็รู้ผลแล้ว
ไม่เอาอ่ะแพง
แพงอีกโอ๊ย เหนื่อย
ไม่มีอะไรแพงถ้าเทียบกับชีวิต พี่คิดดีๆดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเด็กที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย
ยิ่งตรวจเร็วก็รู้ผลเร็วจะได้วางแผนดูแลสุขภาพให้มันตรงจุดถูกต้องเขาจะจะจะ
เฮ้ย
ใจ
ลุง ลุงเป็นไรอ่ะ
แกตัวไปจะได้ไม่ต้องเป็นโรคหัวใจและไขข้ออักเสบแบบนี้
ลุง ลุกขึ้น
แม่ชื่อบิน พ่อชื่อป๋องตอนเด็กๆชอบฝึกทำตาเหล
เฮ้ย
กูก็คือมึงที่มาจากอนาคต
เฮ้ยลุกขึ้น
ผมก็คือลูกพี่ที่ป่วยจนตัวซีด เพราะพ่ออ่ะไม่พาแม่ไปตรวจยีนตอนท้อง
ตัวเธอ ชีวิตเราออกแบบเองได้
ตรวจเถอะเพื่อลูกหลานในอนาคต
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ผมขอรายละเอียดการตรวจยีนหน่อยครับ
อ๋อได้เลยค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเรามีบริการตรวจยีน Genetic Testing เพื่อช่วยประเมินความเสี่ยงก่อนเกิดโรคช่วยวินิจฉัยโรคที่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมและวางแผนแนวทางการดูแลสุขภาพรายบุคคลเช่น โรคหัวใจ โรคมะเร็งโรคสมองโรคข้ออักเสบโรคติดเชื้อการตั้งครรภ์รวมถึงการแพ้ยาด้วยแลบพันธุกรรมที่ได้มาตรฐานพร้อมคำปรึกษาจากแพทย์เฉพาะทางด้านพันธุศาสตร์ ตรงจุดถูกที่ถูกเวลา
I'll be back.
โอ้ยไม่ต้องมาแล้วเนี่ยตรวจยีนแล้วนี่ไงไป บ๊ายบายลุงไป